ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยอากาศร้อนนะเจ๊เนาะ
ร้อนอากาศร้อน
เป็นไงขายของดีไหมครับเจ๊
โอ้ยขายของยากหลายช่วงนี้
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนครับนี่
มือละโคกก็ว่าได้ขาย
<laughs>
<laughs> กูก็เลยขายตำบักหุ่ง
<laughs> เดี๋ยวนี้ เศรษฐกิจบ่ดีขายยากของ
อืม
คนบ่มีเงิน
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนครับ
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกสงกรานต์อยู่บ้าน
อืมว่าแม่นไปไส
ร้อน เขารับไปก็ไม่ไปขี้เกียจไป
อื
อืม
ม
กลัววินเวียน <laughs>
อืม เพราะว่าเพื่อนซี้ก็วินแดด
ฮ้อน วินแดดฮ้อน
เสียแล้ว เสียใจนำเด้อเพื่อนรัก
เสียก็ตายไปแล้ว
เออเรา เมาแดดตกน้ำเลยติ
เมา <laughs> เราแดดตกน้ำ
อืมเราอายุจักปีล่ะเจ้วอ
74 ปีแล้วที่
อืม
73 74เนี่ยล่ะเกิดพร้อมกันนี่ล่ะ
อืม อืม
ในท่องเหรียญ ตกน้ำ
ครับ
ตกน้ำ
โอ
อากาศมันร้อนห้ลายเนาะ
เมาเหล้าแล้วเซ่แล้วไปยังบุญนี่ ว่าเป็นหลุมเติบห้องเลิกเติบอยู่ไข่เบิ้ง
ครับ
มันเลยตกลงไปหัน
ฝันน่ะบ่เจ้
ฝันแล้ว
ฝันว่าจังไหนเจ๊
ฝันเห็นนั่นนั่นฝันว่าได้ป่า
หืม ฝันว่าได้ปลา
ปลา
โอ้
มันแลนมาเข่าบอกยังบอกปลาข้อ
อืม
สองตัวกับผู้บ่าวมามักอีก
โอ
ผู้บ่าวส้ร้างไฟล่อรอ
เออ
มามัก
อืมฝันน่ะ แล้วได้ปลาสองตัวบ่
ฝัน ญาติเป็นพี่แปดปะ
แปดอย่างเจ๊
เอาจะเอา86นี่ล่ะเอามัก
86
ผู้ชายเป็น6นะ
โอ
มักตัว้นี้ล่ะ
ผู้ชายเป็นหกติปลาเป็นแปดติ
ตาเป็น8
86
เดี๋ยวเอา86เนี่ยมักตัวนี้ล่ะ
อืม
วันที่หนึ่ง
บ่หันบ่ออกเนาะดังหลาย
วันที่หนึ่งนั่นล่ะ
68 นี่
เดี๋ยว ว่าหันโอ้ย
เจ้วอไป หยิบลอตเตอรี่แล้วบ่
ไปหยิบเอาว่าหัน4 9 7ดอก498 โอ้ยผิดแต้มหนึ่ง
อื ม
497มันออก 498
ลูกโทรมาจากเกาหลีไหม
ครับ
เกือบเนาะ
98ซื้อ97ออก98โอ้ย ลอตเตอรี่แล้วบ่ได้เด็กินจ่อย
ฝันว่า ได้ปลาป่ะเจ๊
มันได้ป่าอยู่
แล้วก็มีคนมามัก
มามักสองคืนเหรอ ท
อืมั้
งพระมามักอีกวัน พระเป็นวันย่างนี่
เออ
ก็ว่ามีเป็นพระเป็นแปดอยู่
เออ
ก็เห็นผู้ชายอีกวันนี้
ฝันน่ะนะ
เห็นผู้ชายมาอีกวันนี้หลายหลายคน
แปดหยังเนาะสิ
จาก แล้วสิแปดยัง ว่า85 86นี่ล่ะผู้ชายน้ำหาน้ำหกนี่
85 86เนาะ
85 86นี่ล่ะ เรามักตัวนี้ล่ะ เลขที่อยู่ตลักแปดลักเก้านี่ล่ะ
อืม
ว่าไปใส่
เป็นแนวทางเนาะสิ
เป็นแนวทางเขานี่ล่ะ789นี่ล่ะ ในนี่ล่ะบ่ไปเสมาใส่
อืม ฝันว่าได้ปลาแล้วมีคนมามักอีกเนาะเจ๊เนาะ
ฝันได้ปลาอยู่ซื่อปลามันแล่นเข้ามา
อืม
เขาก็บอกให้ว่ามันได้ปลา
ครับ
ก็นอนอยู่เรือนก็ฝันดีดี นอนห้อง
ฝันสองคืนซ้อนเลยเหรอเจ๊
สองคืนซ้อน มื้อแลงก็สิฝันอีกอยู่ นอน
<laughs> โอ้ยกะฝันทุกวันเลยบ่เจ๊นี่
ไปนอนห้องอีเอิญมันเย็นไหม
เออ
ก็ฝันดีดี
เออ
ห้องนั่นล่ะห้องนั่นล่ะยายแดง หยิบดังคนแล้วเขาย้านเขาบ่กล้าเข้าไป
เออ
ตะกี้เอากระดูกไปหั่นเฮ้ยคนนอนบ่ได้ดิ
คนนอนบ่ได้กระดูกเมียเก่า
กวนแล้ว เมียเก่า ไปเขาเลยไปนอนแล้วฝันดีดีว่ะ ฝันดีก็ทั้งนอกฝันเป็นตนเป็นโต งวดก่อนก็ฝันว่า ได้7 8ข้อยเลยซื้อแต่บนบ่เอาล่างวะโอ้ยบ่ได้จ่อย
<laughs>
บ่อยากเว้า
มีเขามีหลุดเนาะ
มีเขาไม่หลุด
เฮาก็บ่จักมันสิ
จักสิออกตัวใด
อันแนวฝันเนาะ
ก็ย้าน
เป็นความฝันนะฮะ
ย้านเสียเงินหลายก็บ่กล้าแล้ว
ครับ
บ่กล้าแท้กล้าเล่นดอก
พิจารณาเบิ่งเนาะ
มัน จ้าพิจารณาเบิ่งมันยังหายากเงินอยู่
เจ้วอก็เป็นความฝัน
เป็นความฝันที่ซื้อ
ครับ
ฝันเอา
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ
86 85นี่แล้วเนาะ
จ้านั่นล่ะ
สองหางนะคะ
สองหางเท่านั้นล่ะมันมาหลักแปดหลัก
แปดสิมาบ่เจ๊งวดนี้คิดว่า
แต่หกมายัง หกยัง
หกมาสิ
หกหลักหก 6 8นี่ล่ะ ว่าสิว่าจังซั่น
68 86งวดที่แล้ว ดังแห้งเลยเนาะเจ๊เนาะ
จ้าวันแรก19ออก98ซะ
อืม
ลูกทั่วมาเกาหลีผมซื้อบ่ซื้อบนซื้อล่างเขามันว่าเลขเขามาบอกเขาบ่มักบ่แม่นฝันเจ้าเลย
ครับ
ว่าเลขเจ้าของฝัน ลูกชายโทรมาบอก
ลูกชายโทรมาบอกโทรมาจากเกาหลีนู่นแหละครับ
ใช่ว่า9 4 9 8 4 9 7 4 9 7มันออก98โอ้ยพ่อบ่ได้ซื้อหลายบ่ได้ซื้อกลับไปกลับมาว่า
บ่ได้ขึ้นในโลกเนาะ
ข้อยก็ย้านเงินข่อยเบิด
ครับ
ข้อยก็บ่กล้าลิ้นละบัดนี้ ข้อยยังหาเงินยากอยู่ ข้อยก็บ่กล้า โทรมาบ่ติดดอกหลาบ่ได้ซื้อ
ครับ
บ่ได้ซื้อลงล่างว่าซี่ล่ะ บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็
วันนี้เจ้วอชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบ8668น่ะฉันชอบนะ
8668
มันเสี่ยงได้ตัวนี้ล่ะ
ครับ
มาบอกเฮา
ฝันเนี่ยสองคืนเลย
ฝันสองคืนละฝันดีดี
โอ้
ยามบ่เล่นบ่แทงแล้วฝันดีดี
ฝันดี
<laughs> ฝันนอนก็ฝัน
นอนก็ฝัน บัดยามซื้อบ่ฝัน
มันสิโชคสิเข้าแล้วล่ะใกล้สิโชคเข้าอยู่
พิจารณาเบิ่ง86 85เนาะค่ะเนาะชอบจังตาม
พิจารณาแหน่ จ้าพิจารณาเอา ชอบ
ขายของก็ขายยากยากว่าซั่นเดี๋ยวนี้มาอุดหนุนเจ้วอในเด้
จ้ะ หายาก บอกคนว่ากูเนี่ยกล้วยก็หวีละ10
อ
บาท20 บาทก็มี
อืม
ขายของยากหลายคนบ่ขายมี
มีกล้วยมีบักโม่บ่
บักโม่หน่วยละ10เท่านั้น
10 บาท
อืม
แรงหวาน
ถ้าเป็นตาซื้อแท้
คนแฮ่งบ่มีเงินมาซื้อบัดนี้
เจ้เขาเบิดสงกรานต์ล่ะ <laughs> เขาไปนำสงกรานต์ละเงิน
แต่ก่อนนี่ขายดีดี เขาไปนำสงกรานต์ มันร้อนหลายคนแล้วบ่มาใกล้
<chuckles> ครับ
ยังแต่ว่ามีของไว้เขามีเขามาถามเอา
ว่าอยู่เห็นบ่เห็นเปิดร้านซะดอก
มื้ออื่นตลาดนัดเขาก็สิมาอีกคนก็เห็นก็มาซื้อดอก คนมารู้จักว่ามีกล้วย มันสิมาบ่ทันเขาก็ไป
กล้วยหวีจักบาท
หวีละ10 บาท20 บาทแล้วแต่หวีน้อยหวีใหญ่ หวี
ขาย
อืม
ใหญ่ๆก็ 30 บาทเพียเท่ากะตานี่
นำบ้านขายแพงบ่ได้เนาะ
อืม
หวีนั้นก็ 10 บาท
ครับ
ไปสิเหมามาเหมาเด้อว่าแต่
คือเดี๋ยวเขาเอา มันกล้วยมันแพงช่วงนี้มันร้อน
มันร้อน
สุกว่าท่านขายดีดีกล้วย
ค่ะ
เอาแต่แนวขายได้
กล้วยนี่คือขายดีอยู่ในร้าน
บักแตงแพงหลายบ่มีบัดนี้
แตงหยัง
แตงช้างเฮานี่
แตงตำมันนี่แตงพัดนี่
แตงตำ กับผักกะหล่ำบักหอมมัดละ80 บาทพู้นล่ะ
ขายดีแม่นบ่
ครับ
แต่แนวแพง
อิหยังขายดีกว่าหมู่เจ้บ่
กล้วย
อ๋อกล้วยค่ะได้เงินแบบกล้วยๆตัวนี้
กล้วยขายดี กับบักโม่ล่ะมันร้อนเขาก็มาซื้อไปกินโลด10 บาทเขาก็มาซื้อเอาซื้อเอาบ่แพง
ค่ะ
ก็มีเขาก็มาซื้อเอาโลด
ยังไงก็ เจ๊วอก็เล่าความฝันให้ฟังเนาะ
ขายดีดี จ้าครับฝันจั่งซั้นล่ะ
FC ก็ตีเอา
ครับ
มักก็จั่งเอาบ่มักก็ผ่านเนาะเจ้เนาะ
จ้ามาเก่าบ่มาก็ผ่าน
มัก 85 86ว่าซั่น
ว่า
ค่ะ
85 86แล้วงวดนี้ มันวนอยู่นี่ล่ะ ใกล้ๆนี่ล่ะ
ครับ85 86บ่เจ๊ ชอบเป็นพิเศษเลยบ่ครับนี่
มันออก 98แล้วมันสิออกยัง86มันออกเลย
โอ้ ก็คือว่าเจ้วอนี่มักเป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ในเบอร์รถเฮานี่ล่ะบ่ทันออก มันก็ออก98ก็มีอยู่นี่
อืม
ในเบอร์รถก็มีอยู่
ครับ
ว่ายัง86มันออก
ครับก็เป็นแนวทางเนาะเจ้วอเนาะ
แนวทางนั่นล่ะ
ครับ
ขอบคุณเจ้วอค่ะ
ครับขอบคุณเจ้วอนะครับผม
จ้า
เจวอนะครับ
ลอง
FC ครับผมครับแคปหน้าจอไว้นะครับผม
อะ มองเอิ้นออกลูกบ่
เป็นเลขความฝันนะครับต่องวดไว้ก่อนนะครับครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
บอกเพิ่นเราเพิ่นไปโลด มากกะแท่งบ่มากกะว่าเอา
ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ
ใช่
ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
จ้า